สวัสดีครับรายการครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษณ์นะครับมาติดตามข่าวสารบนโลก Twitter กันสักนิดหนึ่งนะครับตอนนี้ วันศุกร์ที่ 1 มกราคม 2564 นะครับ 2:34 น.นะครับ 2:34 น.มาติดตามข่าวสาร ผ่าน Twitter สักนิดนะครับอัปเดตที่สุดเลยนะครับ มาเริ่มที่ตรง มติชนออนไลน์นะครับ Twitter มติชนออนไลน์ข่าวดีสมุทรสงครามรักษาหายแล้ว 7 ไม่มีผู้ติดเชื้อเป็นวันที่ 3 เลย 12 รายคาด กุมภาพันธ์เข้าสู่ภาวะปลอดภัยครับ ไม่มีผู้ติดเชื้อเพิ่มนะครับ จริงๆน่าจะออกมาบอกหน่อยนะครับว่าเขารักษากันยังไงผมก็อยากจะรู้เหมือนกันนะฮะ เขาใช้ยาอะไรรักษาบ้างนะครับ น่าจะมีการออกมาทำแบบสารคดี สักนิดหนึ่งนะฮะ บางคนก็จะได้ป้องกันตัวเอง คือป้องกันอยู่แล้วล่ะแต่บางที อาจจะได้มีความรู้เพิ่มเติมขึ้นสบคช่วยออกมาทำหน่อยฮะ หรือให้ความรู้ว่ามียาอะไรบ้างนะครับ หรือว่าวิธีการรักษาเป็นอย่างไร มติชนเหมือนกันครับ อ่างทองพบผู้ติดเชื้อไวรัสโควิดเพิ่มอีก2รายวอนคนเคยไปบ่อนไก่ มารายงานตัว นะฮะ อ่างทองอ่างทอง กรุงเทพธุรกิจ3นาทีที่แล้วครับสถานการณ์โควิด สรุปนะครับ ไทย 7,000 เสียชีวิต63รักษาหาย 4,273 อยากรู้น่ะ เขารักษายังไง มติชนครับ เขานิยมรับลงโทษยันไม่เคยคิดเหยียด อาเรล่าเดือดจ้วก FA ลงโทษไม่เข้าท่า สะพานข้ามจสร้อยครับ สะพานข้ามบรมถนนพุทธมณฑลสาย3ตรงศาลาทำเกิดอุบัติเหตุบ่อยเพราะจราจรไม่เปิด รถยนต์ชนบริเวณคอนกรีตเมื่อวานและวันนี้อุบัติเหตุใหญ่ทั้ง2ครั้งรบกวนเจ้าที่เปิดไฟให้ทางด้วย โอ้โห อันนี้ต้องฟ้อง หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะ กรมทางหลวงหรือใครในความรับผิดชอบที่ทำละเมิดนะฮะถือว่าละเมิดสสจ.ชลบุรีแจ้ง21สถานที่เสี่ยงให้คนเคยไปเฝ้าระวังตัวก่อน Thai pbs 2 นาทีที่แล้วครับการบังคับใช้รัฐธรรมนูญปี 2560 ยังไม่ถึง 4 ปีก็มีแนวโน้มจะถูกแก้ไขด้วยเหตุผล ว่าให้ประชาธิปไตยไทยสมบูรณ์มากขึ้น การแก้ไขครั้งนี้จะทำโดยสมาชิกสภาร่าง รัฐธรรมนูญยกร่างใหม่ทั้งฉบับแต่มีหลายประเด็นที่เป็นข้อถกเถียงและกลายเป็นปัญหาการเมืองไทย ต่อเนื่องปี 2564 ครับ Daily Dose สัมภาษณ์ Voice TV สัมภาษณ์โบณัฐฐามหัฒนา โอเคอันนี้อะไรนะช่อง3ครับ ตลอดปี 2002 เกิดอะไรขึ้นบ้างโควิดทำอะไรให้โลกเทคโนโลยีเปลี่ยนนะครับ อุ้ย โทษนะครับ Next Step นกยักษ์บินไม่ได้แห่งโลกโบราณนกโนอาเป็นนกขนาดใหญ่อาศัยอยู่ในประเทศนิวซีแลนด์ ปัจจุบันสูญพันธุ์ไปแล้วมีอยู่10ชนิดย่อยบินไม่ได้มีรูปร่างคล้ายนกกระจอกเทศ สายพันธุ์ใหญ่ที่สุดคือไจแอนท์ โมอามีความสูง 3.6 เมตร และมีน้ำหนักมากกว่า270กิโลครับโอ้โหตัวเริ่มเลย สนุก .com ครับกทม.เพิ่มเป็น48รายย้ำผู้มีประวัติเสี่ยงหากป่วยให้พบแพทย์ภายใน48ชั่วโมงเกินกว่านั้นอาจเสียชีวิต สุดปัง Bright Today ครับเปิด ลุคผมสั้นเอฟ ทักษะออนกับเสื้อแขนกุดแซบไม่หยุดบอกเลยงานนี้ อันนี้ใครทำให้ The Flash ต้องกลายเป็นแบบนี้นะครับ เห็นมีใน Netflix เหมือนกันนะครับโมโนทีวีครับใครไม่มี Netflix ก็ดูโมโนทีวี29นะฮะ กรุงเทพธุรกิจครับผ่าอาณาจักรยาดมของไทยธุรกิจความหอม ที่ทำให้ผู้เข้ามาช่วงชิงตลาดนี้อย่างคึกคัก รวมทั้งตลาดอย่างโป๊ยเซียนเซียงเพียวรวมถึงแบรนด์อื่นโกยรายได้ 3.3 พันล้านบาทครับ ดูสักนิดนึงฮะ ผมก็ชอบดมยาดมอยู่นะ ถ้าเกิด เนี่ยโป๊ยเซียนทะลุพันล้านเลยเหรอครับโอ้โห พี่เป็กเสียงเพียวอิ๋ว เปปเปอร์มินต์ เอียแซน่ะ มีเอียแซ เอียแซอยู่ที่ตลาดน้อยก็หอมนะฮะนั่น อันนี้สุนัขหายครับสุนัขหายพันธุ์ไซบีเรียน อยู่ที่วังน้อยอยุธยาโน่นฮะ ดร.สุรเกียรติเสถียรไทย Thai pbs 12 นาทีแล้วครับการบังคับใช้รัฐธรรมนูญปี 60 ยังไม่ถึง 4 ปีมีแนวโน้มจะถูกแก้ไข การแก้ไขครั้งนี้จะทำโดย สมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญยกร่างใหม่ทั้งฉบับมีหลายประเด็นที่เป็นข้อถกเถียงอาจเป็นปัญหาการเมืองไทยต่อเนื่อง สำนักข่าวอิสราครับวันสหรัฐเจอโควิดกลายพันธุ์ตั้งแต่ตุลา อินเดียอนุมัติ ฉีดวัคซีนออกฟอร์ด อันนี้ FM 91 นะครับ Traffic Pro 20:20 น.นะครับหรือว่า20 นาทีแล้วถนนนวมินทร์ขาเข้าก่อนถึงซอยนวมินทร์66 เล็กน้อย รถเก๋งจอดเสียกีดขวางเลนซ้าย ชลบุรีครับมติชนครับชลบุรียอดทะลุ262เสียชีวิต1เตียงไม่พอต้องย้ายไปโรงพยาบาลใกล้เคียงรัฐมนตรี ช่วย รุดส่ง ทีมงานปลอบขวัญ โอ้ชลบุรีนี่เสีย262คนเลยเหรอครับ โควิดนะโควิด อันนี้อะไร Post Today ครับร่วมขับเคลื่อนเศรษฐกิจ ไทยในอนาคตผ่านสัมมนาฟรีออนไลน์ S-Curve อุตสาหกรรมการบินและโลจิสติก 14 มกราคมครับ ข่าวช่อง 8 ครับศูนย์ป้องกัน CHP ของฮ่องกง รายงาน ว่าพบผู้ติดเชื้อโควิด -19 รายใหม่ 42 ราย ในวันนี้ครับก็คือ 1 มกราคมซึ่งเป็นระดับต่ำสุดตั้งแต่กลางเดือน พฤศจิกาส่งผลให้มีผู้ติดเชื้อสะสมอยู่ที่ 8,888 ราย ข่าวช่อง 8 ครับ อันนี้อะไรโหวตสักแสนความดีอะ Thai pbs นี่เหมือนกัน 3 ข่าวนะไทม์ไลน์ ผู้ป่วย 44 รายของจันทบุรีนะครับ ก็มีบ่อนพนันที่ตราดบ่อนแสนตุงเขาสมิงจังหวัดตราด บ่อนแสนสูงท่าใหม่ บ่อนหนอง สีงาวังใหม่นายายอาม อันนี้อะไรครับกับคณาวุฒิเปิดตัวน้ำหอมแบรนด์ใหม่อ่ะ นี่สุนัขหายพระโขนงครับสุนัขหายพระโขนง พญาเสือรอบ รวบโจ รอบค้าสัตว์ป่าออนไลน์พร้อมนาค ลูกนาคเล็กเล็บสั้น3ตัว Workpoint ครับ โอ้น่าสนใจนะ Workpoint ข่าวนี้ Workpoint Today นายกรัฐมนตรีออสเตรเลีย ให้ผลว่าการแก้คำว่ายังเป็นคำว่าวันจะทำให้เพลงชาติออสเตรเลีย สะท้อนความเป็นชาติที่มีความหลากหลายทางเชื้อชาติและถือเป็นการให้เกียรติชนพื้นเมืองที่อยู่ในแผ่นดินนี้มาก่อน นี่ครับทุกอย่างแก้ไขได้ จริงๆนะมีพูดถึงแก้ธงชาติไทยนะ เพราะธงชาติไทยเราเป็นแคมเปญเก่านะครับชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นี่เป็นแคมเปญตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 6 ซึ่ง ตอนนั้นยังไม่มีเรื่องของประชาธิปไตยเข้ามาเกี่ยวข้อง ตอนนี้น่าจะเปลี่ยนทั้งธงชาติแล้วก็แคมเปญ ชาติศาสนาประชาชน พระมหากษัตริย์ เติมเข้าไปเลย เป็น4สีก็ยังได้เลยนะครับ ช่อง 7 ลำพูนติดเชื้อรายแรกโควิดรอบใหม่หญิงกลับจากระยองตะเวนเที่ยวไม่กักตัวสั่งปิดสถานที่ เสี่ยงพร้อมประกาศให้กลุ่มเสี่ยง200คนรีบตรวจหาเชื้อด่วน รีทวีตครับ สนุก .com ครับโรคหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทเกิดได้ทั้งกระดูกสันหลัง ที่คอและเอวผู้ป่วยอาจมีอาการปวดชาหรืออ่อนแรงแม้ในบางรายอาจไม่มีอาการรุนแรงแต่สามารถเกิดขึ้นได้กับทุกคนครับผม อะไรอัปเดตนานมีบุ๊กพนักงานติดเชื้อโควิดไม่เกี่ยวกับร้านหนังสือแว่นแก้วครับ สำนักข่าวเนชั่นคมชัดลึกเหมือนกันครับมีรถชนนะครับที่8นาทีที่แล้ว ที่สระบุรีตำบลกลางดงนะครับไม่มีผู้บาดเจ็บ รถขาเข้าแน่นมากก็คงจะเข้ากรุงเทพกันนะครับช่วงนี้ อุทาหรณ์จุดพลุปีใหม่ตก ไฟไหม้ตกใส่บ้านเกือบวอดขณะที่เจ้าของบ้านยังหลับอยู่ Breakfast Table 29 นาทีที่แล้วครับ PPTV ไทม์ไลน์อ่างทองผู้ป่วยติดเชื้อ เข้าสนามชนไก่หลายแห่ง นี่ดาราคู่ขวัญนะฮะ Crashing Landing on You ที่ใน Netflix confirm แล้วซนแยจินยืนยันคบกับฮอนบินจิง โพมพาดไอจีหวานนั่นแหละเมื่อคืน ผมนั่งกินข้าวกับพวกก็ยังคุยกันถึงซีรีส์เรื่องนี้เลยนะครับ นี่ฮะ โอเคมีความรักก็ มีความสุขครับ Thai pbs ประกาศผู้ที่ทำงาน ผับคาราโอเกะในพื้นที่กทมโซนกรุงเทพกรุงธนเหนือพื้นที่รอยต่อบางใหญ่นนทบุรี รับคำปรึกษาการตรวจโควิดที่สปคมครับ นี่กระทรวงสาธารณสุขนะครับจสร้อยรีทวีตครับ กระทรวงสาธารณสุขขอความร่วมมือ ผู้เดินทางไปต่างจังหวัด ช่วงปี 2564 โปรดบันทึก สถานที่ และเวลาว่าท่านไปที่ไหนบ้างเพื่อง่ายต่อการสอบสวนโรคหากเดินทางด้วยรถสาธารณะโปรดสวมหน้ากากตลอด เวลาสแกนไทยชนะ กระทรวงสาธารณสุขเดี๋ยวผมต้อง กระทรวงสาธารณสุขบอกเตียงเวชภัณฑ์พอนะครับเพียงพอ สถานการณ์โควิดวันนี้นะครับ ดูสักนิดหนึ่งนะครับ วันนี้พบผู้ป่วยรายใหม่279รายนะครับ279ราย เดินทางมาจากต่างประเทศเข้าสถานที่กักตัว6รายติดเชื้อในประเทศ257รายติดเชื้อต่างด้าวคัดกรอง16รายครับ กลับบ้านได้33รายเสียชีวิต2รายครับ จริงๆน่าจะให้ดูหน่อยนะครับว่ารักษากันยังไง มีใครไปทำสารคดีสักหน่อยเนาะ อันนี้อะไรคู่ดูโอนิวจิ๋ว นิวนภัสสรจิ๋วปิยนุช อวยพรให้แฟนๆมีความสุขตลอดไป TNN ออนไลน์นะครับกรมการแพทย์ยืนยันเตียงผู้ป่วยรักษาโควิดเพียงพอครับ มติชนออนไลน์35 นาทีที่แล้วครับสุราษฎร์กลัวติดโควิดแต่อุบัติเหตุตายเพิ่ม ผู้ว่าสั่งปรับแผนจับเมาขับตั้งกล้องปรับขาซิ่ง โพสต์ทูเดย์ครับร้านดังย่านปิ่นเกล้าแจงยิบลูกค้าวัย44โควิดมาเที่ยวสุดท้ายเสียชีวิต เหรอ เสียชีวิตจากอะไรครับ เสียชีวิตจากอะไร โอเค ประชาชาติธุรกิจครับตราดพบผู้ป่วยโควิดเพิ่ม7ราย โยงลักลอบเล่นพนันอำเภอเขาสมิง ด่วน FM 91 ครับ ภรรยาผู้ว่าสมุทรปราการติดโควิด -19 แพทย์ยังอาการแข็งแรงทั้งร่างกายและจิตใจ มันเป็นแบบหวัดหรือเปล่าผมบอกแล้วครับคือบางทีอาการมันไม่มีนะ ติดโควิดเนี่ยอาการมันไม่มีครับ ผมมารู้จักคนที่ ติดโควิดจริงๆนะครับ แล้วก็ เป็นเพื่อนสนิทกันนี่แหละ เขาบอกมันจะไม่มีอาการอะไรเลย แล้วเวลาเข้าไปตรวจรักษาที่โรงพยาบาลน่ะเขาให้อยู่ชั้นหนึ่งหมอก็จ่ายยาตามอาการเลย แต่เขาก็เอาใบให้ผมดูก็มีผลลบนะ เพราะนั้น ผมอยากจะเรียกร้องให้ สื่อสารมวลชนและกระทรวงสาธารณสุขเนี่ย บอกวิธีการรักษามาเลยแต่ละคนที่กลับบ้านได้ให้ยาอะไรบ้าง อาการเขาเป็นยังไง ไม่งั้นมันออกข่าวอย่างนี้คนก็จะตื่นกลัวครับ แต่ด้วยความที่ผมเจอคนโควิดจริงๆเขาบอกไม่มีอาการอะไรเลย ต่อนะครับไทยรัฐนิวส์ครับในหลวงรัชกาลที่10พระราชการแจกันดอกไม้ให้นายกเหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรสาครครับ คมชัดลึกครับดร.ยงมือปราบไวรัสรับศึก ครั้งแรกรับศึกครั้งนี้ใหญ่กว่ารอบแรกต้องใช้โรงพยาบาลสนามอีกเยอะ เตือน นำเตาหมูกระทะเข้าไปกินเต็นท์อาจเสียชีวิตได้นะครับ กรรมการผู้จัดการ The Standard บริหาร The Standard อันนี้41นาทีที่แล้ว Talking Thailand นะครับ1 มกราคมเลือกตั้งนายกอบจ.ที่ไหนบ้านใหญ่ ใครหน้าใหม่ล้มแชมป์สนทนากับธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจประธานคณะก้าวหน้าบ้านใหญ่บ้านใหม่เกิดปรากฏการณ์อะไร บ้างในสนาม อบจ.นะครับ The Standard Pop เอ้าชีพทำกดผิดซะอีก งั้นอัปเดตตรงนี้แล้วกันนะครับ กระปุกสาวป่วยโควิด -19 ไปชัยนาทหลังพบ มาจากสมุทรสาครครับ ดร.อานนท์มั่นใจปี 64 เยาวชนปลดแอกจะได้เบิกเนตรหลงทางกลับมาสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ไหนดร.อานนท์เขียนว่าไง 19 ชั่วโมงที่แล้วปีที่ผ่าน เป็นปีแห่งการแหกตา เป็นการแหกตาเยาวชนปลดแอกด้วยข้อมูลวิชาการที่เป็นเท็จใส่ร้ายป้ายสีสำนักกษัตริย์และก่อให้เกิดความเดือดร้อนไว้ในบ้านเมือง ปีนี้จะเป็นการเบิกเนตรที่เยาวชนปลดแอกที่หลงผิดประชาชนล้มเจ้าได้เห็นพระราช บารมีแห่งสถาบันพระมหากษัตริย์คนเหล่านี้จะได้รับการลงโทษ จะให้มันจบลงที่คุกและถูกกวาดล้างครั้งใหญ่แบบเคร่งครัดและเป็นธรรมจะมีคน เหล่านี้จำนวนที่กลับมาสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ และข้อมูลวิชาการเท็จจะถูกตีกลาจะมีประชาชนจำนวนมากเบิกตา เบิกเนตรอย่างแท้จริง ครับผม ตามนั้น9 นาทีที่แล้วครับอันนี้อ่านแบบอัปเดตเลยครับประกาศหยุดให้บริการ ชั่วคราวป้องกันโควิดครับ อันนี้สมเด็จพระโฆษาจารย์เทศนาวันปีใหม่ให้คนไทยให้ เวลาเป็นประโยชน์นะครับ ผู้ว่าราชการสมุทรสาครติดโควิดนะครับ วัดดัง นนทบุรีขอปิดตัวเองสวดศพเป็นคืนสุดท้ายหลังเจ้าว่าติดเชื้ออ้าวที่ไหนอะ วัดละหาร ตำบลสโนลอยอำเภอบางบัวทอง นะครับติดโควิดนะ ก็อยู่ไม่ไกลนะ ภรรยาผู้ว่าสมุทรสาครติดโควิดนะครับ ตาติดเพิ่มดรีมเวิลด์ปิดภรรยาผู้ว่าติดโควิดด้วย อันนี้น่าสนใจนะบอเรนบัฟเฟตเผยหนังสือสี่เล่มนำมาซึ่งความสำเร็จ ไหนดูสิผมจะได้ไปหาอ่านตามบ้าง Security Analysis Intelligent Investor The Money Game นะครับ แล้วก็ Super Money อันนี้ผู้ประกันตนอุ้มท้องประกันสังคมเพิ่มค่าตรวจและฝากครรภ์ 1,500 บาทจ่ายค่าคลอดบุตรเป็นเงิน 1,500 บาทครับ โอเคครับมองขึ้นไปครับแฟนรายการ อ้าว10 นาทีที่แล้วผู้ว่าบุรีรัมย์สั่งปิดสถานบันเทิง ตลอดเดือนมกราคม 2564 ป้องกันโควิดครับ อ่างทองวุ่น พบไทม์ไลน์ผู้ติดเชื้อเข้าสนามชนไก่หลายแห่งประกาศเตือนผู้ที่อยู่ใน พื้นที่เสี่ยงเร่งตรวจคัดกรองครับ อันนี้อะไรสลดทารก ถูกทิ้งในป่าละเมาะข้างสะพานน้ำกวง คาดอายุ1 เดือนจากมติชนครับ ที่ไหนเอ่ย น้ำกวงนี่ลำพูนหรือเปล่าครับจริงๆด้วยครับ ลำพูนครับ มีอีกสักข่าวไหมก็ ช่อง8มาอัปเดตพอดีนะครับ ภรรยาผู้ว่าสมุทรสาครติดเชื้อโควิด ญาติราชภรรยาหนุ่มเภสัชเหยื่อตำรวจปืนโหด โอเคครับแฟนรายการครับอัปเดตนะครับอัปเดต มาจนถึงตอนนี้ก็เวลา 20:54 น.ครับ ขอบคุณสื่อสารมวลชนทุกสำนักนะครับแล้วก็ ถ้าแฟนรายการชอบก็ฝากแชร์ออกไปด้วยนะครับ ฝากแชร์ออกไปด้วย แล้วก็ฝาก กดติดตามฝากกดกระดิ่งแล้วกดทั้งหมดด้วยนะครับ โอ้โหกทมสักนิดหนึ่งนะฮะประกาศกทมสั่งปิดสถานที่ติดเชื้อ มีผลเที่ยงคืนวันนี้ครับ เรียกว่าแทบจะปิดทั้งหมดแล้วนะครับแฟนรายการ สถานบริการ สวนน้ำตลาดนัดโต๊ะบิลเลียดสนามชนไก่สนามมวย ยิมสนามม้าอาบอบนวด สถานแข่งขันจัดเลี้ยงห้องจัดเลี้ยง หมายถึงโรงแรมด้วยหรือเปล่าเนี่ย สนามพระ ศูนย์พัฒนา เด็กเล็กร้านสักโรงเรียนกวดวิชาอ่ะ แล้ว เขาไม่มีรายได้แล้วจะดูแลกันยังไงเนี่ย โควิด -19 ดูล่าสุดสักนิดครับ โอเคครับแฟนรายการครับขอบคุณทุกท่านที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษสวัสดีครับ